สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้ฟอร์มสวยสีสวย ฟอร์มพุ่มมีหลายช่อนะผมราคาโปรโมชั่นนะผมราคากระถางละ 220 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมแต่คลิปนี้ปาล์มมีโปรโมชั่นใหม่นะผม5ต้นแถม1ต้นนะครับผมเป็นไซส์กระถาง6นิ้วนะผมแบบนี้เลยนะผมคุณลูกค้าที่สั่ง5ต้นจะได้ของแถมเป็นไซส์6นิ้วแบบนี้1ต้นนะผมแล้วก็10ต้นแถมอีก1ต้นจะเป็นไซส์กระถาง8นิ้วนะผมสั่ง10ต้นแถมไซส์8นิ้ว1ต้นสั่ง5ต้นแถมไซส์6นิ้ว1ต้นนะผมขอบอกว่าไม้แต่ละต้นสวยงามมากนะผมขอบอกว่าอย่ากอคลิปนะผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับผมนี่ครับต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า ท่าฉลอมนะผมต้นนี้มีทั้งหมด4ช่อเลยนะผมสีสันสวยงามฟอร์มพุ่มใหญ่ๆหลายช่อยอดเดินดีแบบนี้เลยนะผมในราคา220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้ท่าฉลอมนะผมสวยงามมากนะผมท่าฉลอมนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมนานๆจะได้มา1ครั้งนะผมต้นนี้มีชื่อว่าบ่อทองนะครับผม1 2 3 4ช่อทรงพุ่มกัดสีสวยๆมองแล้วสบายตานะผมกัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบ่อทองนะผมราคาก็220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผมบ่อทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้พุ่มใหญ่เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับผมกัดสีสวยงามมากช่อสวยงามมากใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะผมต้นใหญ่ยอดเดินดีกัดสีสวยแบบนี้เลยนะผมต้นนี้เพชรอำนาจนะครับผมราคาก็220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผม เพชรอำนาจนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรหมลิขิตนะผมพรหมลิขิตเป็นไม้ที่เริ่มมีจำนวนน้อยแล้วนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บสะสมกันได้เลยนะผมต้นนี้พรหมลิขิตนะผมสวยงามมากพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมพรหมลิขิตนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผม3ช่อใหญ่ๆกัดสีกัดลายได้โดดเด่นมากนะผมต้นนี้3ช่อใหญ่ๆเลยมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผม220 บาทนะครับ
วันนี้ปาล์มมากับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะ
ปาล์มมากับโปรโมชั่นพิเศษนะผม5กระถางแถมไซส์6นิ้ว1กระถางนะผม10กระถางแถมไซส์8นิ้ว1กระถางนะผมขอบอกว่าโปรโมชั่นนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลำนาลายนะผมลำนาลายต้นนี้ฟอร์มพุ่มใหญ่กัดลายสวยกัดสีสวยนะผมมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อด้วยกันนะผมขอบอกว่าสวยงามมากพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมแล้วก็ราคาคุ้มมากนะผม220 บาทนะผมต้นนี้ลำนาลายนะครับผมขอบอกว่าสวยงามแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเจริญมงคลนะผมหลากสีในหนึ่งต้นเลยนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะผมต้นนี้เจริญมงคลนะผม220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมต้นนี้เจริญมงคลนะครับผม ต้นต่อไปครับผมนี่ครับนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดขุนพลนะผม1 2 3 4ช่อด้วยกันใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้ยอดขุนพลนะผมรีบได้รีบเลยนะผมนี่ครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมยอดขุนพลนะครับผม
การันตีความงามค่ะ
การันตีความงามนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขุนเหล็กนะผมไม้ที่หลายๆท่านกำลังหมายปองอยู่ไม้ที่หลายๆท่านกำลังตามหาอยู่นะผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมได้มาเพียง1กระถางนะผมสำหรับขุนเหล็กนะผมรีบได้รีบเลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็ยอดเดินดีมากนะครับผมต้นนี้ขุนเหล็กนะครับ ต้นต่อไปครับผมพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะผมนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากนะผมแล้วแต่ละช่อนี่ยอดเดินดีอย่างแน่นอนฟอร์มสวยสีสวยนะผมฟอร์มพุ่มใหญ่ๆพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมแนะนำให้คุณลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเป็นไซส์กระถาง11นิ้วหรือ15นิ้วก็ได้นะผมนี่ครับแล้วก็ตั้งโชว์เลยนะผมนี่ครับสายรุ้งสยามนะครับผม220 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองนะผมเป็นไม้ที่ขายดีตลอดกาลเลยเอามากี่ต้นกี่ต้นก็ไม่เคยพอคุณลูกค้าเลยนะผมแผ่นดินทองนะผมสวยงามมากหลายช่อทรงพุ่มกัดสีกัดลายได้โดดเด่นมากนะผมต้นนี้แผ่นดินทองนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะมากนะครับผม
ราคาก็เบาเบา
ราคาก็เบาๆนะครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายูโรป้านะผม3ช่อพุ่มใหญ่ๆกัดลายได้โดดเด่นมากนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมยูโรป้านะผมไม้ที่หลายๆท่านหมายปองอยู่วันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้ยูโรป้านะผมกัดลายได้โดดเด่นมากนะผม3ช่อสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองนพคุณนะผมหลายกิ่งหลายช่อทรงพุ่มใหญ่กัดสีสวยยอดเดินดีแบบนี้เลยแล้วก็ ความแข็งแรงนะผมนี่ครับ
ลากเต็ม
รากแน่นเต็มกระถางเลยนะผมต้นนี้ ทองนพคุณนะผม220 บาทส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผม5ต้นแถม6นิ้ว1ต้น10ต้นแถม8นิ้ว1ต้นนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมคุ้มมากๆนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะผมไม้ที่ขายดีตลอดกาลเลยนะผมวันนี้ปาล์มได้มา1ต้นนะผมแล้วก็ทรงพุ่มกัดสีสวยมีหลายช่อยอดเดินดีนะครับผมต้นนี้นกฟลามิงโก้นะครับผมราคา220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้ นกฟลามิงโก้นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่านกโพระดกนะครับผมเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยแล้วก็ค่อนข้างหายากนะผมสำหรับนกโพระดกนะผมกัดสีเต็มที่จะเป็นสีแดงนะผมสีแดงทั้งใบเลยนะผมลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็กัดสีแดงเข้มเต็มใบเลยนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากมีจำนวนน้อยนะผมรีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้นกโพระดกนะผม220 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าออมทองนะผมออมทองต้นนี้นับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากแล้วก็กัดสีสวยงามมากนะผมฟอร์มพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมต้นนี้ออมทองนะผมดูลักษณะของใบนะผมสวยงามมากนะผมแล้วก็กัดสีได้สวยงามมากนะผมต้นนี้ออมทองนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะผมเป็นไม้ที่ราคาค่อนข้างโดดอยู่นะผมแต่วันนี้ปาล์มจัดให้ในราคาโปรโมชั่นเลยปกติราคาจะอยู่ที่280ถึง350 บาทนะครับผมสำหรับเศรษฐีบ้านดอนนะผมวันนี้ให้ในราคาโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นให้เลยนะผมราคาอยู่ที่ 220 บาทนะครับผมสำหรับเศรษฐีบ้านดอนนะผมรีบได้รีบเลยมีเพียง1กระถางนะผมเศรษฐีบ้านดอนนะครับ
ราคาว้าวมาก
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าอำนาจวาสนานะผมชื่อไพเราะมากชื่อเป็นมงคลมากแล้วก็นับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยช่อเยอะกิ่งเยอะนะผมฟอร์มสวยฟอร์มพุ่มใหญ่นะผมต้นนี้อำนาจวาสนานะผม220 บาทนะผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมรีบได้รีบเลยนะผมอำนาจวาสนานะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีคลองใหม่หลายช่อทรงพุ่มนะผมใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเหมือนช่อกุหลาบเลยนะผมนี่ครับขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นสวยงามแบบนี้เลยแล้วก็ยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้เศรษฐีคลองใหม่นะผมขอบอกว่าคุ้มมากนะผมโปรโมชั่นนี้คลิปนี้คุ้มมากๆนะผมรีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้เศรษฐีคลองใหม่นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจตุรพักษ์พิมานนะผมชื่อไพเราะมากนะผมต้นนี้ปกติราคาจะอยู่280 บาทนะผมนี่ครับปาล์มให้ในราคาโปรโมชั่นเลยราคา220 บาทรีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้จตุรพักษ์พิมานนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะผมฟอร์มพุ่มใหญ่กัดสีสวยยอดเดินดีพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะผมนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนฟอร์มสวยสีสวยแนะนำไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์11 นิ้วสีขาวหรือสีน้ำตาลก็ได้นะผมแล้วก็ตั้งโชว์เลยต้นไม้จะโดดเด่นมากนะผมต้นนี้รวยทันใจนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะผมโชคดีต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อความสูงประมาณ40 เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้โชคดีนะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมโชคดีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าพระนะผมท่าพระต้นนี้มีหลายช่อทรงพุ่มกัดสีสวยแบบนี้เลยนะผมท่าพระนะผมมีทั้งหมด1 2 3 4 4ช่อใหญ่กับอีก1ช่อเล็กนะผมรวมกันเป็น5ช่อเลยนะผมต้นนี้ท่าพระนะผมสวยงามมากฟอร์มสวยๆเลยนะครับผม ท่าพระไปแล้วมาต่อกันด้วยที่ท่าวาสุกรีนะผมท่าวาสุกรีต้นนี้มี3ช่อทรงพุ่มใหญ่นะผมแล้วก็กัดสีสวยมากดูลักษณะของใบนะผมลักษณะใบสวยงามมากใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ท่าวาสุกรี3ช่อเลยนะผมราคาก็220 บาทนะครับผมนี่ครับท่าวาสุกรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะผมต้นนี้นับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากนะผมต้นนี้รัศมีจันทร์นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมฟอร์มพุ่มสีสันสวยงามหลายช่อเลยนะครับผม รัศมีจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามงกุฎเพชรนะผมกัดสีกัดลายได้โดดเด่นมาก3ช่อทรงพุ่มยอดเดินดีนะครับผมนี่ครับมงกุฎเพชรนะผมเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางแล้วก็ตั้งโชว์ได้เลยนะผมนี่ครับมงกุฎเพชรนะครับผม ต้นต่อไปครับผมนี่ครับนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสร้อยระยะนะผมสองช่อสวยๆเลยนะผมใบระยะแบบนี้เลยยอดเดินดีอย่างแน่นอนสองช่อสวยๆเลยนะผมนี่ครับนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมสำหรับสร้อยระยะนะผมราคาก็220 บาทส่งฟรีนะครับผมนี่ครับสร้อยระยะนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับผม3ช่อทรงพุ่มสวยๆใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้ เพชรชมพูนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเพชรชมพูนะครับ
ภูมิใจนำเสนอ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังนะผมนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากความพิเศษของต้นนี้ก็คือกัดสีสวยงามมากนะผมนี่ครับกัดสีทั้งต้นกัดสีทั้งใบเลยนะผมต้นนี้ต่างหูชาววังนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นไม้สายพันธุ์โบราณนะผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดเพชรนะครับผมนี่ครับค่อนข้างหายากแล้วก็มีจำนวนน้อยความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ40 เซนติเมตรได้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดเพชรนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมราคา220 บาทนะผมรีบได้รีบเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามัทนานะผม1 2 3 4 5 ช่อนะผมมัทนา5ช่อทรงพุ่มสวยงามมากนะผมใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยแล้วก็กัดสีสวยงามมากยอดเดินดีทุกช่อเลยนะผมต้นนี้มัทนานะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์
0 130812515669นะครับผมต้นนี้มัทนานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายูโดนะผมนี่ครับ ใบดำๆสวยๆแบบนี้เลยนะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผมต้นนี้ยูโดนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็ยอดเดินดีอนาคตแตกพุ่มอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ยูโดนะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีสง่านะผมความพิเศษของสีสง่าต้นนี้ก็คือว่ากัดสีสวยงามมากแล้วก็มีใบกลายออกมาแบบนี้1ใบนะครับผมขอบอกว่าสวยแบบไม่มีที่ติเลยใบกลายแบบนี้หายากนะผม3ช่อความสูงประมาณ45เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้สีสง่านะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมสีสง่านะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะผม3ช่อสวยงามมากใบยาวปลายใบบิดเกลียวนะผมต้นนี้มณีนพรัตน์นะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับมณีนพรัตน์นะผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมราคาโปรโมชั่นนะผมกระถางละ220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่ง5กระถางแถม6นิ้ว1กระถางนะครับผมสั่ง10กระถางแถม8นิ้ว1กระถางนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้ใหม่ๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ